เห็นว่ามาทำงานอยู่บ้านเพิ่น โอ้ ชีวิตก็บ่ได้สบายอิหยังอย่างที่คิดเด้ การมาทำงานอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนี่ ข้อดีก็คือว่าเฮาได้มีรายได้ มีงานมีการทำ ดีกว่าอยู่บ้านเจ้าของเนาะ นั่นล่ะ ก็บ่แม่นว่าอยู่บ้านเจ้าของบ่ดีได๋ ดี แต่ว่ามันก็ดีคนละแบบ เพราะว่าปากท้องเฮาก็ต้องกิน ปากท้องเฮาก็ต้องกินต้องใช้แม่นบ่ ภาระในแต่ละครอบครัวของแต่ละคนนี่มันก็ต่างกัน แต่ว่าพูดถึงว่ามาอยู่ไทยนี่ทำงานนี่ก็ดีอยู่ ดีตรงที่เฮามีงาน มีงานมีการทำแบบจริงๆ จังๆ มีรายได้ในแต่ละวัน พอได้ไปจุนเจือครอบครัว ส่งให้พ่อให้แม่ เฮ้ย แต่ว่าก็เมื่อยเนาะ พ่อแม่บางคนนี่ก็แปลกๆ เด้ ว่าแม่นลูกมาอยู่ไทยมาทำงาน ก็ว่าลูกนี่สบาย บ่มีหยังเดือดร้อน บ่ได้ลำบาก ที่จริงแล้วกว่าสิได้เงินเข้ามานั่น โอ้ย หมู่เจ้าเอ้ย ลำบากคัก แต่ว่าลำบากมันก็ต้องทนต้องสู้นะ ฮู้แหละว่าลำบาก การทำงาน การมาอยู่บ้านเพิ่น ไหนจะเรื่องการอยู่ ไหนจะเรื่องการทำงาน ไหนจะเหนื่อย เฮ็ดงานนี่ โอ้ย บางคนนี่ตื่นตั้งแต่เที่ยงคืนพู้น งานกรีดยางเนาะ งานในสวน สิเป็นงานโรงงานหรือว่างานรายวันอื่นๆ ก็ลุกยามเช้ายามหยังเอาเนาะ มันก็แต่ละอาชีพมันก็ต่างกันนะ มันก็แตกต่างกัน บางครั้งก็พ่อแม่ก็บ่ค่อยเข้าใจลูกดอก บ่คิดว่า โอ้ย ลูกมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเพิ่นเป็นจั่งใดน้อ ลำบากคักบ่ แม่นสิลำบากก็จริงอยู่บ้านเฮา แต่ว่าการเป็นอยู่ การอยู่อาศัยมันก็ดีกว่าเนาะ แต่มันก็คนละอย่างกันอีก เฮาบ่มีงานทำเด้ ถ้าอยู่บ้านเจ้าของเงินก็บ่มีใช้ สิกินสิอยากหยังก็กินแบบอดๆ อยากๆ แล้ว อยากหยังก็บ่ได้กินแหละ แนวกินแซ่บๆ เพราะว่าเฮาบ่มีเงินเนาะ ฐานะครอบครัวบ่ดี ผู้บางคนฐานะครอบครัวดีแหน่ก็พอได้อยู่ไป แต่ละอาชีพ มาทำงานก็ดีอยู่ดอก ถ้าบ่ถืกหลอกนะ บางครั้งนี่ โอ้ย หลายเด้ บ่แม่นว่าเว้า บ่แม่นเว้าเล่นเด้ บางครั้งนี่ถืกหลอกมาขายแรงงานหลายแฮง หลายแฮง โดยเฉพาะเด็กน้อยวัยรุ่น วัยรุ่นหนุ่มสาวนี่ ถืกหลอกมาขายแรงงานหลาย กว่าสิหนีไปได้ กว่าสิทำงาน กว่าสิใช้หนี้ หนี้จักแม่นหยังแหน่ แล้วเขาอ้างขึ้นมาก็หาเงินใช้เขา จบแล้วเขาค่อยให้หนี ขนาดพี่น้องพูยังถืกหลายคนเด้ เรื่องนี้ พี่น้องพูนี่ถืกหลอกมาหลายคนแล้วเด้ อ้ายคนละแม่ แต่ว่าพ่อเดียวกันนี่ก็ถืกหลอกมา ถืกมาขาย หลอกมาขาย หลอกมาขายแรงงาน ลาวมาเฮ็ดงานอยู่ เป็น 3-4 เดือนบ่ได้เงินจักบาท กว่าสิหนีออกไปได้ แต่ว่ามันก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะ เฮาก็อย่างที่ฮู้นั่นล่ะเนาะ เฮาก็เป็นแรงงานเนาะ สู้เขาหยังได้แม่นบ่ หนีได้ก็ดีแล้วเนาะ หนีไปทำงานหม่องใหม่ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ปลอดภัย กลับบ้านแล้วล่ะ กลับไปอยู่บ้านกับครอบครัวลาว แต่ว่าเรื่องการชีวิตการเข้ามาทำงานนี่ โอ้ มันเป็นอิหยังที่แบบว่า โอ้ย เห็นแล้วก็น่าสงสาร บางครั้งโดยเฉพาะเด็กน้อยนี่บ่จักหยัง มานำเขา เขาชวนมา เขาว่า มีงานให้เฮ็ด งานดีเงินดี วัยรุ่นเนาะ อยากมา อยากหลุดพ้นความลำบาก เห็นฐานะครอบครัวเจ้าของ โอ้ย ลำบากพี่น้อง โอ้ อันนี้ก็คือว่า เล่าถึงเรื่องราวชีวิตเจ้าของดอก การเป็นอยู่ การมาทำงานในบ้านเพิ่น หลายๆ คนก็สิว่าบ้านเจ้าบ่มีงานบ่ คือบ่เฮ็ดเนาะ โอ้ อยู่บ้านเจ้าของมันก็งานมีอยู่ แต่มันก็น้อย ค่าแรงก็ถูกถูก ค่าครองชีพมันแพง คันอยู่แล้วบ่รอด ไปบ่ไหว มันก็ต้องดิ้นรนหาช่องทางที่ดีกว่า อาจจะเสี่ยงแหน่ อาจจะเสี่ยงแหน่ในการเป็นอยู่ แต่ว่าก็ยอมทน เอานะ อยู่ไป ยอมทน ยอมอยู่ไป หม่องนี้บ่ดีก็หาหม่องใหม่ งานนี้บ่ดีก็หางานใหม่จั่งซี้ล่ะ ซอกหาหม่องดีจนได้นั่นนะ แต่ว่าหลายๆ คนเขามาทำงานก็ บางคนก็มาเจองานดีๆ เถ้าแก่ดีก็หลายอยู่ดอก บ่อึดคือกัน เถ้าแก่มันก็ต่างคน คนมันก็มีคนดีและคนบ่ดีเนาะ เป็นเรื่องธรรมดาเด้ มันก็มีทั้งคนดีและคนบ่ดีนั่นล่ะ แต่เฮาก็ต้องระมัดระวังการมา หลายคนถืกลูกหลานน้องจั่งซี้มา โอ้ย หลายคนถืก ว่าถืกหลอกมา คันว่าหลอกบ่ก็บ่แม่น ก็คล้ายๆ กับว่าหลอกก็แม่น คือจั่งกับรถเอามาจั่งซี้เนาะ เอามาทำงานจั่งซี้ อีกอย่างหนึ่งก็บ่แม่นว่าเว้า คนบ้านเจ้าของมันก็บ่ค่อยได้เรียนแหน่นั่นล่ะ บ่ค่อยได้เรียน บ่ค่อยได้มีการศึกษา ก็บ่ทันคนนะ ก็คันว่าบ่หลอกก็คือหลอกลักษณะว่ารถเขาไปรับมาจั่งซี้ เขาก็บ่มีค่ารถ เขาก็เอามาก่อน คนหางานให้ งานโรงงานหม่องดีๆ เถ้าแก่นี่ดี เขาอันนี้ รับคนงานจำนวนเท่านั้นเท่านั้น ก็มาเด้ เด็กน้อยเนาะ ก็ต้องการการหลุดพ้นความลำบาก ก็มา ก็เถ้าแก่ว่าพาไปเฮ็ดเอกสาร บัตรแรงงาน คนเอามาก็เอาค่าหัวคนละเท่านั้นเท่านี้ ค่ารับเอาเจ้ามารถแหน่ รวมไปเป็นหนี้เถ้าแก่ เขาก็บอก เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น ใช้หนี้ไป หั้นแหล้ว จักแม่นบ่แม่น จักจริงบ่จริง แต่เฮาก็ต้องยอมให้เขา เพราะว่าเฮาได้แบบว่าตกลงแล้วจนได้มาแล้วนะ จริงบ่จริงมันก็ต้องยอมจ่ายยอมเสียให้เขาเนาะ นั่นล่ะ มันก็หลายกรณี โอ้ย เห็นเด็กน้อยมาทำงานถูกหลอกมา สงสารอีหลี แต่ว่าเจ้าของก็โชคดีดอก บ่เคยเจอ เพียงแต่ว่าคนรอบข้างอะนะ คนรอบข้างเจอ ก็เห็นแล้วก็สงสาร ก็เอามาเล่าเป็นอุทาหรณ์เด้อ เด็กๆ เด็กน้อยวัยรุ่นสมัยใหม่ สิไปทางใด สิมาทางใดก็ระมัดระวังการไปการมา เพื่อความปลอดภัยเจ้าของ ถ้าบ่จริงบ่ชัวร์ก็อย่าไป หางานหาการก็ต้องเบิ่งดีๆ ก่อนว่ามันควรไปได้บ่ เชื่อถือได้บ่ คนหางานให้เฮาเนาะ ข้อยก็อยู่สวนนี่ล่ะ ทำงานเมื่อยคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย ทำงานก็ดี เอา เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเด้อ เป็นกำลังใจ กำลังเปิดช่องใหม่